สวัสดีค่ะ ปุ๋ยหนึ่งชาแนลนะคะ วันนี้พามาให้อาหารปลานะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงปลาดุกไว้นะคะ พอดีปุ๋ยเลี้ยงปลาดุกไว้ห้าสิบตัวนะคะ ซื้อมาเป็นลูกปลาตัวละบาทนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาให้อาหารปลากันนะคะ ดูซิว่าวันนี้ปลาจะกินไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซื้อมาห้าสิบตัวลองก่อนค่ะ ทดลองซื้อปลาดุกบิ๊กอุยมานะคะ ตัวละบาท นี่ค่ะ ซื้อมาได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ตอนเช้าช่วงเช้าเขาจะไม่ค่อยกินนะคะ แต่เขาจะกินดีตรงช่วงเย็นนะคะ เราก็ไม่เคยเลี้ยงนะคะ แต่ว่าจะลองทดลองเลี้ยงนะคะ ว่ามันจะได้ผลไหม แล้วก็มาที่บ่อนี้นะคะ อันนี้เลี้ยง อันนี้เราเลี้ยงปลาหมอนะคะ นี่ บ่อนี้เลี้ยงปลาหมอนะคะ เดี๋ยวลองมาให้อาหารกันนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะกินกันอยู่ อันนี้ลูกปลาหมอนะคะ ปลาหมอชุมพร อันนี้ซื้อมายังไม่ถึงเดือนนะคะ ปลาหมอชุมพรตัวละบาทห้าสิบนะคะ อันนี้ซื้อมาเจ็ดสิบตัว กินอาหารดีอยู่ นี่ค่ะ นี่กินใหญ่เลย นี่ค่ะ กินใหญ่เลยนะคะ ลูกปลาหมอกินเก่งนะคะ กินเก่งมาก ปลาหมอชุมพร เลี้ยงง่าย ยังไม่มีตายสักตัวเลยค่ะ สำหรับวันนี้พามาดูการให้อาหารปลาก่อนค่ะ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปนี้ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวปุ๋ยจะ มาถ่ายน้ำแล้วก็ให้ดูตัวปลานะคะ ว่ามันเป็นยังไงมั่ง มันโตแค่ไหนแล้ว เลี้ยงง่ายไหม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ